สวัสดีครับพวกจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงดูครับ เอฟ ซี ปีนเข้าไปอยู่ด้านในดูเลยครับดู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 ครับดู เอฟ ซี ดู อ่าดูครับ เอฟ ซี อืม ดูกันเอาเองครับ เอฟ ซี ลุงเดียโกหกจะติดได้ครับ จะบุญรอด ส่วนดีดี เรียบร้อยอืมไม่กล้า อ่าดูครับ เอฟ ซี สุดขนาดไหนดีบุดีดีเรียบร้อย เองตัวกั้งไปไหนไม่ได้ครับ อ่าแต่บุญรอดปีนก้าวออกก้าวออกสบายใจครับ เนี่ยสุดไหมครับ สุดไหมสุด สุดไหมสุด สุดไหม ที่สุดของความซนเลย นั่นตั้งตั้งใบใหญ่นะครับลุงเดียวไว้ที่ประตูนะครับนู่น เอฟ ซี ตึงซ้ายซ้ายก็ตึงครับ ดูครับ เอาปากงับเดินมาเตะมากองนั่น เห็นไหมครับ เอฟ ซี ตัวคงตัวก้าวเรียบร้อยหมด ป่าไปกองมาข้างนอกหมด เพื่อทำความสะอาดบ้านนะ ฮะ หรือว่าแบบไหน สุดไหม สุดไหม ฮะ สุดไหมสุดอ่ะ หน้าตีไหม หน้าตีไหม
อะไร เกิดอะไรขึ้น
ปีนข้าวปีนออกไปเล่นดูนะ นี่กล้องจับได้แล้ว
ว่า
ปีนออกมาเลย
ใคร
ทีแรกอ่ะพอ คือฉัน ไม่ได้อัดคลิปใช่ไหมล่ะเออ ล้างคอกล้างอะไร แล้วนี่เนี่ยว่าคลิปปีนเข้าไปเล่นกับดีดี้แล้วก็ปีนออกมาเนี่ย แล้วนี่เนี่ยเนี่ยนี่ปีนไม่ได้ดูดิอ่า
ใหญ่แต่ว่าโผ
อันนี้ตัวกลางเรียบร้อยน้องปีนออกมา อืมแต่นี่ปีนไม่ได้
ตลกมากเลยนะดีดี
เนี่ย ใช่ไหมดีดี
โตบอกไงนะ
ปีนไม่ได้ใช่ไหม
บุญรอด บุญรอด
บุญรอดปีนก้าวปีนออกคิดดูเอง
รอด
สุดไหม แล้วนู่นถังน้ำนี่มันตั้งอยู่ตรงนี้ ก้าวไปไว้นู่นกับกระบะข้าวก็เหมือนกันนี่กองอยู่ตรงนี้ทั้งนั้น กินเสร็จ กล้าบอกไปข้างนอกหมด
แต่ดูเขาสอนนะ
สุดไม่สุด
ไม่เรา
ฮะ
เราต้องใช้กระบะแบบ เหล็กเนาะ
อืม
เพราะว่าเขาชอบแกะ
ไปแยกย้ายกันเดี๋ยวจะพาไปด้านหลัง มัดรวมกันไม่ได้
แยกกันก่อนลูก
สุดเบอร์เหลือเกิน
แยกกันก่อน ดื้อซนเหลือเกิน
นี่รู้เรื่องนะว่าโดนดุ
ดูดูดูทำหน้านะ
เออรู้เรื่อง ไม่กล้ามองหน้าไม่กล้าโวยวาย
ทำหน้า ดูบุญรอด
อ่า
สำนึกผิดยังเนี่ย
อ่า
เออ
ส่วนนี่โตแต่ตัว คือเรียบร้อยสมองคือฉันโดนขังแล้วฉันไปไหนไม่ได้เลยปีนออกก็ไม่ได้เลย แต่นี่ปีนเข้า ปีนเข้าไปเล่นกับดีดี้เล่นเสร็จก็ปีนออกมา
ดูดูดู มองหน้าอีก
เออ
อีดี้มองหน้า
สุดไม่สุด โดนขังอ่ะออกไม่ได้อ่ะ
อีดี้มองหน้าว่าน้องโตแต่ตัว
ใช่ไหม ใช่ไหม
โอ้ยอ่ะ
สุดไป เออ
แต่ตัว หลอนนี่แสบ
นี่ตัวแซบเลยครับ และสำนึกผิดนะนะรู้ว่าถูกดุ
สำนึกผิดหรือยัง
อืม อืม
เสือกค่ะเอาเอามัดกันต่อกันสามต่อแล้ว
อืม
เอาไปไว้ที่หาง
สุดเบอร์
เรียบร้อย เอาเอาไอ้หมูไปเก็บไว้ ตอนนี้
ไปหมูไปเก็บก่อนไปเด้อเดี๋ยวจะปล่อยพวกนี้ไป เดินหลังบ้าน ไม่งั้นจับคู่กันวุ่นวายครับ นั่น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  ยังไง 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 สุดเบอร์จริงๆ <laughs> ย่อมัน บอกเดี๋ยวเดี๋ยวครับมันจะมีช็อตเมื่อวานครับกระโดดลงเล่นน้ำครับไปว่ายครับ ไม่สนใจได้เลยลุงเดียก็กลัวนะครับลุงเดียเองเขายืนอยู่ขอบซ่าครับลุงเดียก็ลองหนังเกรงดูที่ว่าจะกล้าลงไปว่ายไหม เวียนไปเวียนมาขอบซ่าโดดตุ้มลงไปว่ายเลยครับ สุดยอดไม่มีความกลัวอะไรเลยครับ ไม่กลัวอะไรนิดเดียวลงไปว่ายตุ้มตุ้มตุ้มลุงเดียกาว่าเออเดี๋ยวตะก็ว่ายสักพักลุงเดียจะหยิบกลองมาใต้นะแต่ว่าพอดีก็ว่ายไปถึงสัก กลางบ่อได้แล้วก็เขาก็ว่ายกลับขึ้นมาสะบัดแล้วก็เดินเล่นบ่ายใจคือสงสัยร้อนครับ สุดประเทศ น้องคู่ อืม มันเจ็บ เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> เขี้ยวมันคมพ่อเจ็บนะเออไปไป <laughs> อ่ะไป อันนี้มันเปิก <laughs> เรียบร้อยฉันโดนขังฉันไปไหนไม่รอด ไป มา เร็ว <laughs> สุดยอดประเทศน้องคู่ น่ารักกับดีดี เออตั้งดีดีตั้งบุญร้อนนะครับบุญร้อนนี่สุดยอดครับ มาเล่นกับน้องดีๆเลยมาเออไปเออก่อนไปเดี๋ยวไป นี่ มาเร็วมานอนมาเร็วมามามา เร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็ว เดี๋ยวจะเดินก่อแข้งก่อขาพ่อทำไมฮะ ดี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 มาเร็วกับน้องเบาๆ ดีดี เนี่ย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  ไปเราตามพี่ดีดีไปเดี๋ยวไปไหม เบาๆนะกับน้องเบาๆนะ เออเล่นกันเบาๆนะ เล่นแรงจนบุญรอดไม่ไม่ไม่อยากเล่นด้วยแล้ว อ๋อ ตามดูไปเดี๋ยวไป ตามพี่ดูไปเดี๋ยวไป เออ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 เดี๋ยวละเดี๋ยวละ เลอะ นอมหมดแล้ว เอ้านู่น ไปอืออีกครับ โอ้ยโอ้ยมาดูเด็กน้อย นานๆตามวิ่งไปยอกวัวเดี๋ยวละเดี๋ยวละ เดี๋ยว เออ เดี๋ยวละ วิ่งมายอกวัว จัดการเลย เออเออ ตามวิ่งมายอกวัววิ่งวิ่ง มาเร็วมา ไปแล้วครับดีดีเสียดูนั่นแหละเดี๋ยวก็เวียนไปบ้านตัวก้าวจะล่าหน้าแล้วครับเสีย ตามเวียนไปเล่นกับน้องในป่าที่บ่อก้อนนะครับ พอจะปักก็จะป่าอ้อมไปนู่นครับ บ้านในตัวข้าวนั่นแหละครับเดี๋ยวก็ไปอยู่หน้าบ้านครับ นี่ บุญรอด แม่มานู่น เจอรี่มานู่นเออ เออ แม่เหรอ อ๋อแม่เหรอ โอ้โห แอบกินนมแม่เหรอ แม่น้องไหม ฮะ แม่น้องหรือเปล่า ฮะ โอ้แม่น้องหรือเปล่า เจอรี่นี่ลูกไหมอ่ะเจอรี่ ฮะ อย่านะลูกนะเจอรี่ลูกนะ อย่าแห่ใส่นะ ลูกหรือเปล่า อืม ลูกนะลูกนะ เออเห็นไหมบุญรอดเล่นด้วยเออก็เล่นกับแม่ก็ครับ โอ้โห ไม่เอาไม่เอาเดินกันดีๆเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวเออเล่นกับลูกก่อนเออ ลูกชายหรือเปล่า <laughs> ฮะ <laughs> บุญรอดครับ ก็เจอแม่ก็เลย อืม เออเอาเล่นกับแม่บ้างเอา นานๆเชอรี่มาเออ มาเล่นกับลูกก่อน เร็ว มาเร็วมา บุญรอดอยากเล่นกับแม่ อืมอืมอืมทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ อ่ะทำไมอ่ะฮะ อ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ อ่ะไปเดินมา เดี๋ยวนะเชอรี่นะ กินเช้ามืดเดี๋ยวก่อน ก็ยังทำงานไม่เสร็จนะ <laughs> เอา หนีแม่ทำไมเออไปเล่นกับแม่หน่อยไปเออ นะนะเริ่มสนิทกันแล้วครับ จากที่ออกมาก็ได้เจอสูตรกินแม่ก็ครั้งเดียวครับ มาเร็วมามามา เออมาเร็วมามามาเร็วดิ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  เออ เออเออ อะไรอะไรเห็นอะไรฮะ เราเลี้ยงก็ไม่ได้นะครับเชอรี่เขามีเจ้าของนะครับผมเนาะ เขามีเจ้าของแล้วอีกอย่างพื้นที่ตรงนี้นะครับอย่างที่ เอฟ ซี บอกว่าให้ลุงเดียไปคุยกับเจ้าของนะว่าขอรับมาเลี้ยง พื้นที่ตรงนี้ก็ลุงเดียเป็นที่ของ ลุงเดียก็พูดให้ตรงๆกันนะครับ เราก็มาทำงานนะครับไม่ใช่บ้านลุงเดียเนาะ เราก็มาอยู่ดูแลบ้านให้น้องอุ้งอิงนะครับผมนะถ้าเอามาเยอะเราก็เกรงใจนะครับผม ถึงจะเอาไปไว้บ้านนะครับมาก็ไม่มีคนดูแลเพราะว่าตังเดียปานางอะไรก็อยู่นี่เนาะ ก็เนี่ยครับช่วยน้องได้ตาที่ช่วยนะครับผมนะ แต่คนที่ช่วยก็ไม่ไม่ใช่เฉพาะปานางหรือว่าทีมหลังบ้านแล้วครับผมเนาะกับ เอฟ ซี ทุกคนนั่นแหละครับที่ช่วยให้ เชอรี่เขาเนี่ย ได้อยู่ในสภาพที่ดีขึ้นมากๆครับผม เนาะ แต่บ้านลุงเดียนี่ไม่มีปัญหาเลยครับแล้วก็ลุง ครับ ไม่ได้มีปัญหาเลย แต่นี่เราก็ช่วยได้เท้าที่ช่วยนะครับ เอฟ ซี เข้าใจนะครับผมเนาะ นี่ครับบรรยากาศบ้านน้องเนาะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับผม อ่ะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมเนาะโอ้ เขาเล่นกับลูกก็ครับ บนรอแต่เล่นหนักๆเขาไม่กล้าชอบเออก็ไม่ต้องไปเล่นลูกเออถ้าเขาเล่นหนักๆนะถ้าแม่เล่นหนักๆเออ เออเนี่ยมาเดินเล่นกับโรงเรียนนี่แหละเออ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะกดกำโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับทีมหลังบ้านเนาะ นี่ ฝากติดตามจองลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับปานางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับปาวันแล้วก็บ่าวโทนนะครับผมเนาะ แล้วก็นู่นครับอีกหนึ่งคนครับทีมหลังบ้านนี่คือหลังบ้านเลยครับของแท้ มาอยู่คอกวัวหลังบ้านนี่ครับ ปู่ฝากเป็นกำลังใจให้ปู่ด้วยนี่หลังบ้านแท้นะครับนี่ไม่ค่อยได้อยู่หน้าบ้านครับ ปู่หวานหลังบ้านแท้ๆเลยแก อยู่หลังบ้าน <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้ได้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าดีครับผม